พูดได้เลยสวัสดีครับด้วย วันนี้พี่พุทธมาทานอะไรนะ
น้ำแข็งใส
ที่ไหนครับ
ที่ตลาดโรงแสง
โอเคเก่งมากมากเลย วิวสวยสวยดูสิ
กดไลค์ให้ผมด้วยนะ
มีน้ำตกด้วย อ่า อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้
กระดิ่งด้วยนะครับ
ง
ด
อื
ี
ม
เย้
ช่องอะไรนะครับ พุทธนนท์ Channel บอก
PushNont Channel
อ่ะกินให้อร่อยอร่อยลูก
ครับ หวานจัง
วันนี้หนูเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหม
ครับ จะไปรับหนู วันนี้รถติด
รถติดเลยวันนี้ รถติดคุณคุณครูให้โทรตามคุณแม่เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ โทรตามคุณแม่เลย
วันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างลูก
วิชาวิเศษไม่ใช่วิชาการบ้าน
อ่าวันนี้พอแค่นี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมสั่นกระดิ่ง subscribe ให้พี่พุทธด้วยนะครับ
แม่ไหนขอดูหน่อย